สวัสดีเจ้าเปิ้นๆ ทุกคนเจ้า วันนี้เงื้อง่ามาที่ไร่ข้าว วันนี้มาจับพิกัด จับพิกัด เขาเรียกว่าจับพิกัด <laughs> จับพิกัดอะไรอะ ลืม จับพิกัดเพื่อที่เราจะเอาไปยืนยันไปลงทะเบียนเกษตรกรนะเจ้า วันนี้เงื้อง่ามา เป็นไร่ข้าวของคนอื่นนะ แต่วิวแบบว่า โอ้ บรรยากาศดีมากเลยเจ้า หลังจากที่เราเดินขึ้นเขาลงห้วย <laughs> โอ้ แต่ทางมาลำบากเว้ย ดูภูเขาข้างหลังปุ้นเจ้า งามขนาดเลย ทุกคนผ่อ อันนี้คือด้านหลังคือข้าวนะเจ้า วันนี้เราจะมาจับพิกัดไร่ข้าวแล้วก็ไร่ข้าวโพด ก็จะมีไร่ขิงอีกนะ เยอะมากค่ะวันนี้ วันนี้งานเยอะ เดินยาวนะคะ ไป เดี๋ยวเงื้อง่าจะหื้อผ่อกับวิวสวยๆ งามๆ นะเจ้า นี่เจ้า บ่าต้องเฮาเก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปตำตี้บ้านเจ้า ตำใส่อย่างเดียว ตำใส่น้ำปู ตำใส่น้ำปูลำที่สุดแล้วเนาะ โอเค แล้วก็เก็บใส่เป้ไป แล้วเราก็จะไปตำ ตำบ่าต้อง
พี่ยกโทรมาน่ะ
พี่ยกโทรมา
ถามว่าจะไปก่อ ถ้าไปโทร
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ ก็คือว่าเราต้องเดินลงไปในห้วย แล้วก็เดินขึ้น แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับนะเจ้า นี่ เดี๋ยวดูทางลงดู ให้พี่เขาลงไปก่อน ค่อยๆ ลงเด้อ เดี๋ยวระวังเต้า เต้า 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 เอาลง ลงไปแล้ว ไปแล้วครับ เราเป็นลิง โอ้ ตายแล้ว ตอนนี้เรากำลังเป็นลิงเจ้า เฮ้ย ทางมันลื่น เดี๋ยวเราต้องจับเถาวัลย์ลงไป ช่วงหน้าฝนเจ้า ไปตังใด ไปตังใดก็ลำบาก ฮะ เออ ไปตังใดก็ลำบาก ลำบากมาก โอ้ย มาในห้วยนี่ก็เย็นดีเนาะ
เดี๋ยวน้อยเดียวมันก็ยังอยู่นี่อยู่
เจอแล้วใช่ไหม เจอแล้วเจ้าเสื้อหายตอนนี้เดินกลับมาทางเดิมเจอเสื้อแล้ว เจ๊เพิ่นกำลังจะขึ้นไปแล้ว เอาเจ๊ขึ้นเลยเจ๊ขึ้นก่อนเดี๋ยวอยู่ตรงหลุมท่าฮับ อยู่ตรงหลุมท่าฮับ รอดแล้วใช่ไหม ตอนขึ้นน่ะบ่ยากแต่มันลำบากตอนลง ตอนลงมันจะลื่น <laughs> แต่ตอนขึ้นดีกว่าตอนลง
ให้กูทักเลย
ต้องดันก้นก่อน
ต้องเจ้า
อ๋อไม่ต้องนะคะ
หนึ่งสองอึ๊บเย
เอ้ย
้
<laughs> โอ้ยโผล่ออกมาแล้วค่ะ โผล่มาแล้วเจ้า จากในลำห้วยตอนนี้โผล่ออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว นี่เจ้าเขาได้มาต้องมาแล้วที่เขาจะตำมาต้องกันเจ้า พอลงจากดอยมาแล้วก็ฮ้อนๆก็อยากจะกินตำมาต้อง
ใส่เกลือลงไป ใส่พริกมานะ มันเยอะไปกะ ใส่เกลือ ใส่พริกขี้หนูประมาณ20 เม็ดพอใส่แล้วนะ ตามด้วย ขี้หนูแล้วก็ตามด้วยกระเทียม หรือว่าหอมเตียมเจ้า พอเราโขลกละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะเอามาต้องลงไปใส่กะปิก่อน แล้วเราก็จะตามด้วยกะปิ ใส่กะปิก่อนแม่ครัวเป็นบอกว่าให้ใส่กะปิก่อนเจ้า
พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่มะต้องลงไป โอ้ยน้ำลายปุ ไม่ไหวแล้วน้ำลายไหลจุดๆ แล้วเราก็จะตบท้ายด้วยผงนัว พอไหมนัวแค่นี้โอเค แล้วก็จะใส่น้ำปลาฮ้าลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ใส่แล้วนะ ปลาร้า ปลาร้าพระเอก หมูลำก่อนนะ <laughs> สุดยอด สุดยอดน้ำลายแตกพลักๆ <laughs> น้ำลายย้อย น้ำตาลครึ่งช้อน ตบท้ายด้วยน้ำตาลเนี่ยน้อยนึ่ง โอเค โอ้โห เป๋นใดพ่องเจ้าหน้าต๋า สุดยอด ดู ต๋ำบ่าต้อง สุดยอดต๋ำบ่าต้อง โอ้โห ได้กลิ่นแล้วเจ้า ตั้งแต่อยู่บนดอยแล้ว วันนี้ไม่พลาด เราจะต้องทำกิ๋นให้ได้ นะ <laughs> เอาพริกอยู่ในถุงบ่ฮู้ อุตส่าห์ไปเก็บมาใหม่ <laughs> สุดยอดเจ้า มาเด้อเจ้า มากิ๋นต๋ำบ่าต้องตวยกั๋น อร่อยมาก อ่ะ คนต๋ำมากิ๋นตวย
เอาเลย สามใบทุกคน
เจ้า สำหรับคลิปนี้วันนี้ง่ายๆ ลาไปก่อนแล้วเจ้า จะไปกิ๋นต๋ำบ่าต้องแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อง่ายๆ ตวยนะเจ้า ไปแล้วเจ้า บ๊ายบาย